วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี ตั้งอยู่ที่เลขที่ 159 ซอยเชียงใหม่ แขวงคลองสาน เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี เปิดสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนประชาชนทั่วไปได้เรียนเพื่อเพิ่มความรู้ เพิ่มทักษะวิชาชีพ วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเรียนผ่านทางเว็บไซต์วิทยาลัย www.tpc.ac.th หรือสมัครเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี เอกสารการสมัครเรียน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน คุณสมบัติผู้เรียน รับประชาชนทั่วไป ในการเปิดการเรียนการสอน รอบเช้า 9 โมงถึงเที่ยง รอบบ่าย บ่ายโมงตรงไปจนถึง 4 โมงเย็น และรอบค่ำ 5 โมงเย็นไปจนถึง 2 ทุ่มนะคะ วิทยาลัยเปิดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาอาชีพและตอบสนองความต้องการชุมชนมีหลายหลักสูตรดังนี้ ช่างซ่อมจักรยานยนต์ เครื่องยนต์แก๊สโซลีน ช่างมุ้งลวดกระจกอลูมิเนียม วิชาอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น และพื้นฐานไฟฟ้า วิชาพิมพ์ดีดภาษาไทย วิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปวาดการ์ตูน วิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นการสร้างเว็บไซต์ วิชาคีย์บอร์ดเพื่องานอาชีพ วิชาเสื้อผ้าสตรีเบื้องต้น วิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก วิชาเสริมสวยพื้นฐาน วิชาช่างตัดผมชาย วิชางานประดิษฐ์จากคริสตัลลูกปัดและหิน วิชาสมุนไพรเพื่ออาชีพและสุขภาพ วิชางานไฟฟ้าภายในอาคารและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน การทำผลิตภัณฑ์จากผ้า วิชานวดไทยเพื่อสุขภาพ วิชาการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือ วิชากีตาร์คลาสสิกเพื่ออาชีพ วิชาขนมอบนานาชาติ วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร วิชาการทำธุรกิจกาแฟสดและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ลาเต้อาร์ต วิชาลีลาศ วิชาโยคะกับการบริหารร่างกายเพื่อสุขภาพ ช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ช่างเครื่องปรับอากาศระบบไฟฟ้า การวาดภาพด้วยเทคนิคสีน้ำ การสร้างคอนเทนต์ด้วยมือถือเพื่อการค้า ออกแบบและตัดเย็บกระเป๋าผ้า สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและข่าวสารต่างๆของวิทยาลัยได้ที่ Facebook Fanpage วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี หรือ LINE Official Account PR วชธนบุรี สามารถสแกน QR Code หรือเว็บไซต์ www.tpc.ac.th เรามีหลากหลายหลักสูตรให้เลือกเรียน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รั้ววิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะคะ